<laughs> โอ้สมบูรณ์ยังไงโอเคแผลไหมครับ เอาปลามาให้ เอาปลามาให้กิน สมบูรณ์ก็น่าจะโอเคนะครับ สมบูรณ์เดี๋ยวมีอีกอยู่ อิ่มหรือไม่อิ่ม เดี๋ยวหามาเพิ่มให้ เดี๋ยวเอาน้ำก่อน อาการก็ดีกว่า ไม่ได้ไปทำนะครับสมบูรณ์ก็เงียบลงครับ ไม่รู้ซึมยาหรือเปล่าถึงเงียบ <laughs> แต่ก็ยังร้องเหมือนเดิมนะครับ แต่ความดุก็ลดลง กินเลยครับผมเพลินเลยครับโอ้ ผมน่าจะหายแล้วครับ <laughs> สมบูรณ์ก็ยังผอมๆนะครับยังไม่อ้วนครับแต่ถ้าทำหมันเสร็จก็น่าจะอ้วน ครับเห็นแต่กระดูกครับตรงนี้ก็เป็นร่องกระดูก ครับ ส่วนตรงนี้จะโค้งๆจะเป็นรอยที่หักครับ สมบูรณ์นั่งตรงนั้นแหละ
อย่าไปใกล้เขา
เฮ้ยเฮ้ยอย่านะสมบูรณ์นะ <laughs> อย่าเข้ามาเนาะสมบูรณ์เดี๋ยวออกให้นะ เดี๋ยวเอาเด็กๆออกให้ โอ้สมบูรณ์จะเกาอยากเลียแผลตัวเองนะเนี่ย เลียไม่ได้สมบูรณ์ ที่เขาใส่ไว้ก็เพราะไม่ให้เลียแผลนั่นแหละ ดูท่านอนนะครับ ถ้าพักผ่อนเยอะๆก็น่าจะหายเร็วครับ เดี๋ยวตอนเย็นอาจจะพาไปเดินนิดหน่อยครับ <laughs> อันนี้สัญญากับสมบูรณ์นะครับจะพาเดินเล่นตอนเย็นๆอย่าเพิ่งอยู่นะสมบูรณ์ใจเย็นใจเย็น <laughs> กัดเหมือนเดิมไหมเนี่ย หรือว่าหายแล้วโอ้ถ้ากัดก็ไม่กลัวนะครับมีที่ครอบเลย อ่ะ จะไปตรงไหนกันนะไป ไป เดิน เดินนำเลยเดินนำเลยครับ เอาเลยจะไปตรงไหนครับเอาเลย ยังดมเหมือนเดิมนะครับ จ๊ะเอ๋ใครเอ่ย ไป อึบ อึบอึบอ้าวจะออกข้างหน้าเหรอ ออกข้างหน้าก็ได้ครับออกข้างหน้าก็ได้ มาฝั่งนี้นะสมบูรณ์ นี่น้องๆเล่นตรงนี้ ตอนนี้สมบูรณ์ปลอดภัยแล้วนะครับ ครับเล่นกัน ฟ้าก็ <laughs> วิ่งเร็วจัง ตามสบายเลยนะครับสมบูรณ์ ส้มหล่นว่าเฮ้ย ใครวะ ใครวะคุณก็ยังเยี่ยวเหมือนเดิมนะครับ ชิคชิคชิค พี่แฝดมาตาม แฝดมาตามพี่สมบูรณ์ พี่สมหวังตรงโน้นนะครับรอตรงโน้น <laughs> เอาตามสบายนะครับสะดวก โน่นไปเลย <laughs> วิ่งเร็วมากเลย ขนาดใส่แล้วเนี่ย น้องๆยังตามมาไหม สมหวังหลังท้ายเพื่อนนะครับ ฮะ <laughs> 8-3แล้ว สมหวังด้วยอีกตัวหนึ่ง สมหวังแล้วเร็วตามเพื่อนไม่ทันเนี่ย ตอนนี้ปล่อยให้เข้าหากันได้ครับ อาการน่าจะ <laughs> ยังเหลืองหลงเหลือนิดนึงนะครับ <laughs> แต่กัดน้องไม่ได้ โอ้โห น้องวิ่งหายลิบไปเลย สมบูรณ์ในกลับบ้านเองได้นะดูแล้วนะครับเนี่ย ออกประตูหน้าเข้าประตูหลัง วน3รอบ นอนนะครับ สมหวังโน่นนะครับ ใต้ต้น พุทราครับ อ้าวชี้ครับ โอ้ คล่องแคล่วว่องไว สมบูรณ์รอแถวนี้ก่อนนะสมบูรณ์ พอดีฝนมาตกเดี๋ยวไปเอาน้องๆก่อน